Happy birthday
to you บักหลาเอาลูกกล้องถ่ายไหม เออถ่าย ถ่ายน้อง
Happy birthday Happy birthday to you.
แม่น
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
จบไปลูกละ
Happy birthday
เอทู
to you. เอาเปล่า
เอาลูกละโอ้ยแปด แปดหมายถึงยังมอ
ชัยโยชัยโย
แปดหมายถึงอายุที่ลูกละโอ้ย
โอ้กล่องพ่อก็มีคุณภาพด้วยว่ะถึงน้ำไปเก่า
เปิดพัดลมหน่อยมันร้อน
เอวนี่เหรอ
อร่อยไหมก้าวชิมดูดิ อร่อยไหมลูก
เอามันตุยแล้ว
พี่ประกาศอร่อยไหม
โอ้
แซ่บบ่ประกาศ
อะไรของพี่
แซ่บพี่ประกาศว่าแซ่บว่ะ
โอ้ของ
เรื่องมองคน
เรื่องของ
มันแปลกครับ
ของพี่อ่ะ
บ่ กอดเงามันบ่เข้าใจแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บโอ้พี่เก้าก็
ช้อน
ซ่อมอ่ะ
แต่ว่ามัน
เร็วเลย
แต่ว่ามัน
นี่เด้เจียบคนนี้